สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ประชาธิปัตย์เสียงแตก ปมบัตรเลือกตั้ง อัครเดชชี้ บัตรเบอร์เดียวกัน ขัดรัฐธรรมนูญ นายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส กล่าวถึงกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนให้สสเขต และสสบัญชีรายชื่อใช้หมายเลขเดียวกันว่าตนในฐานะที่เป็นสส และเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ เคารพในความเห็นของพรรค ซึ่งยังไม่ทราบข้อมูลจากหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคโดยตรง ทราบเพียงจากโฆษกพรรคให้สัมภาษณ์ ด้วยหลังจากนี้ตนจะได้สอบถามกับหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค และอธิบายถึงแนวคิดของตนอีกครั้ง นายอัครเดชกล่าวว่า ส่วนตัวเห็นว่าการให้สสเขต สสบัญชีรายชื่อเป็นเบอร์เดียวกันนั้น สุ่มเสี่ยงจะขัดรัฐธรรมนูญ ซึ่งตนเห็นว่ามีวิธีการที่ไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์เดียวกันเหมือนกันทั้งหมด อย่างที่เคยเสนอไปแล้วว่าให้มาเจอกันคนละครึ่งทาง เพื่อให้ประชาชนไม่เกิดความสับสนและเกิดประโยชน์กับทุกฝ่าย รวมถึงไม่เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญด้วย โดยข้อเสนอของตนนั้นคือให้สสเขตจับหมายเลขของใครของมันในแต่ละเขต ในวันที่สมัครรับเลือกตั้ง ส่วนสสบัญชีรายชื่อก็ให้ใช้เบอร์เดียวกันทั้งประเทศ โดยการจับหมายเลขของหัวหน้าพรรค ผมขอสงวนความเห็นนี้ไว้ และจะนำไปอภิปรายต่อที่ประชุมในวันที่ สามสิบ มีนาคม ซึ่งวิธีการที่ผมเสนอนี้เป็นความคิดที่ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ไม่สร้างความสับสนให้กับประชาชน รวมถึงยังเป็นการป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้ทำได้ยากขึ้นอีกด้วย ในความคิดของผมถือว่าวิธีการนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุด นายอัครเดชกล่าว ก่อนหน้านี้นายราเมศรัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงจุดยืนของพรรคโดยสนับสนุนให้มีหมายเลขเดียวกันทั้งระบบเขต และระบบบัญชีรายชื่อ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในกรณีที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งในระบบบัตรเลือกตั้งสองใบ สามารถจดจำหมายเลขได้ง่าย ไม่สับสนและจะอำนวยความสะดวกให้กับพรรคการเมืองในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งด้วย กกต.ก็จะจัดการกับกระบวนการการเลือกตั้งได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การประชาสัมพันธ์ก็สามารถ สัมพันธ์ สอดคล้องกันในบรรยากาศของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ความคืบหน้าล่าสุด ชัดเจน รัฐบาลไม่สงสัย ปมนายก แปด ปี วิษณุโยน ใครติดใจ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความ ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นวาระการดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี แปด ปี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่จะครบในเดือนสิงหาคมนี้ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะยื่นตีความ เวลายังเหลืออีกตั้งสี่เดือน ผู้สื่อข่าวถามว่าถึงอย่างไรต้องชัดเจนก่อนครบ แปด ปีในเดือนสิงหาใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าควรเป็นเช่นนั้น ใครที่สงสัยสามารถส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความได้ ถ้ารัฐบาลไม่สงสัย รัฐบาลก็ไม่ส่ง แต่ให้คนอื่นส่ง ซึ่งประเด็นวาระ แปด ปี รัฐบาลไม่สงสัย ต่อข้อถามว่าเมื่อรัฐบาลไม่สงสัย แสดงว่านายกสามารถดำรงตำแหน่งต่อได้ใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบ สื่อถามว่าสงสัยหรือไม่ ตนจึงตอบว่าไม่สงสัย แต่จะดำรงตำแหน่งต่อไปได้หรือไม่ ก็ดำรงตำแหน่งต่อได้ ใครสงสัยก็ส่งไป ถ้าส่งไปแล้ว เขาบอกว่าไม่ได้ ที่คิดว่าดำรงตำแหน่งต่อได้ก็ไม่ได้ เมื่อถามว่าหากล่วงเลยกรอบเวลาเดือนสิงหาคม แล้วมีคนสงสัยและยื่นตีความจะมีผลย้อนหลังหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า แล้วแต่ศาลจะวินิจฉัย ประเด็นวาระการดำรงตำแหน่งนายก ชัดเจนว่า แปด ปี ต่อเนื่องกัน สิ้นสุดอย่างไรก็ แปด ปี แต่ประเด็นที่สงสัยกันอยู่นั้นคือเราจะเริ่มนับ หนึ่ง ของ แปด ปี ตอนไหน ทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี หกสิบ หรือปี หกสิบสอง เมื่อถามย้ำว่าในมุมมองของนายวิษณุเครืองาม ควรเริ่มนับตอนไหน นายวิษณุกล่าวว่าไม่ตอบ ซึ่งตามกฎหมายการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของนายกในปัจจุบัน เขียนไม่เหมือนรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ ของเดิมกำหนด แปด ปี ตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญบังคับใช้ แต่ฉบับปัจจุบันกำหนดว่าไม่ว่าจะต่อเนื่องหรือไม่ก็ตาม และก่อนหน้านี้ไม่เคยมีการครองตำแหน่งยาวเหมือนในปัจจุบัน แต่ไม่ต้องตีตนไปก่อนไข้ ถึงอย่างไรคงมีคนสงสัยและยื่นตีความอยู่ดี เมื่อถามอีกว่าหากศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าดำรงตำแหน่งเกิน แปด ปีพลเอกประยุทธ์จะยังรักษาการได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าใช่ เพราะรัฐธรรมนูญเขียนว่าไม่นับเวลารักษาการ ไม่ต้องเป็นห่วงแกหรอกนะ รัฐบาลน่ะเคยสงสัยจนเลิกสงสัย เพราะจะมีคนอื่นสงสัยแทนแล้วช่วยจัดการให้ เอาอย่างไรก็ได้ ผมไม่สงสัย และถึงอย่างไรผมก็ต้องไปอยู่ดี ความคืบหน้าล่าสุด บริษัทนี้ไม่ธรรมดาโจ้เพื่อไทยเกาะติด ทัพเรือซื้อโดรนอิสราเอลชี้ มีข่าวตกบ่อย ที่พรรคเพื่อไทยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สสมหาสารคามแถลงถึงกรณีความไม่โปร่งใสในการจัดซื้ออากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี รุ่น Hermes เก้าร้อย จากประเทศอิสราเอลจำนวนสามลำของกองทัพเรือว่าจากการตรวจสอบพบว่ากองทัพเรือจัดซื้อโดรนดังกล่าวจากบริษัท Elbit System ของประเทศอิสราเอล โดยโดรนรุ่นดังกล่าวนั้นเคยมีข่าวตกที่ประเทศอิสราเอลและสวิตเซอร์แลนด์ แต่กองทัพเรือไทยกลับซื้อมาใช้ทั้งที่ไม่มีกองทัพเรือประเทศใดใช้โดรนรุ่นนี้ แม้กองทัพเรือจะอ้างว่ามีกองทัพเรือประเทศ ชิลีใช้รุ่นนี้ ผมอยากถามว่ากองทัพเรือชิลีได้รับการยอมรับในสากลหรือไม่ และเท่าที่ตรวจสอบกองทัพเรือชิลีก็ไม่ได้ซื้อเอง แต่ยืมจากกองทัพอากาศชิลีมาใช้ คุณยุทธพงศ์กล่าวต่ออีกว่าจากการตรวจสอบพบว่าตัวแทนจำหน่ายของอิสราเอลในประเทศไทยนั้นก็คือบริษัทจันเกษมอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ทำธุรกิจยางรถยนต์ ผลประกอบการปี สองห้าหกสาม มีรายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท มีกำไร หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท แต่กลับได้รับเลือกให้มาค้าขายโครงการที่มีมูลค่ากว่า สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท บริษัทนี้ไม่ธรรมดา นอกจากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอากาศยานไร้คนขับแล้ว ก่อนหน้านี้ยังเคยขายยานเกราะจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก วี เอ็น หนึ่งร้อยหกสิบ จำนวน สาม คัน วงเงิน สามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทจากประเทศจีน ให้กับกองทัพเรือ และขายรถถัง วี ที สี่ ของประเทศจีน ที่ไทยเป็นลูกค้ารายเดียวในโลกให้กับกองทัพบก ในสมัยที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วย แล้วเช่นนี้จะไม่ให้สงสัยว่ามีความเชื่อมโยงกันได้อย่างไร คุณยุทธพงศ์ระบุความคืบหน้าล่าสุด พร้อมแฉเสาร์อาทิตย์ไปไหน โจ้ซัด รัฐบาลล้มเหลว ระบบสาธารณสุขเศร้าใจ ป่วยโควิด ดับคารถ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พรรคเพื่อไทย คุณยุทธพงศ์ จรัสเสถียร รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงข่าว ประจำสัปดาห์โดยกล่าวตอนหนึ่งว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รุนแรงมากขึ้น เมื่อ ยี่สิบหก มีนาคม เสียชีวิตไปถึง หกสิบเจ็ด ราย วันนี้เสียชีวิต แปดสิบสี่ ราย และที่น่าเป็นห่วงคือ ยอดคนตายที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากโควิดลงปอด ซึ่งผู้ป่วยต้องใช้เครื่องช่วยพยุงหายใจ แต่ปัจจุบันนั้นระบบสาธารณสุขของเรานั้นล้ม วันนี้เมื่อมีอาการป่วยไม่สามารถเข้าโรงพยาบาลได้เนื่องจากเตียงเต็ม อีกทั้งผู้ติดเชื้อรายวันมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสบค อย่างเช้าวันเดียวกันนี้นั้นผมทราบข่าวจากสื่อมีคนขับรถอยู่บนท้องถนนในเขตพื้นที่นนทบุรีเสียชีวิตคารถ เมื่อมีคนเข้าไปช่วยเหลือ ผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก ถือว่าเป็นการเสียชีวิตคารถ แสดงให้เห็นว่าคนที่ป่วยโควิดมีอาการหนักมากและมีจำนวนมากขึ้น แต่ไม่มีที่จะรักษา แล้วพลเอกประยุทธ์ในฐานะผอ.สบค.ไปทำอะไรอยู่ที่ไหน โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ทำไมไม่ประชุม สบค.ถ้าไม่ตอบ เดี๋ยวผมน่ะจะมาแฉว่าไปทำอะไร ไปพักผ่อนที่ไหน คุณยุทธพงศ์กล่าวต่ออีกว่าในฐานะที่ตนนั้นเป็นคณะกรรมาธิการติดตามเงินกู้ ห้าแสนล้าน หรือเงินกู้โควิด ปัจจุบันเหลืออยู่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท ถึงวันนี้ต้องเข้าใจว่ารัฐบาลไม่มีเงินเหลืออยู่เลยที่จะมารักษาผู้ป่วยโควิด ถึงได้ออกมาแบ่งเป็นกลุ่มสีเจอแจกจ่าย เจอโควิด แจกยาและจบ คือการให้รักษาเองที่บ้าน ทำให้ตอนนี้แพร่ระบาดไปทั่วเนื่องจากเป็นโรคติดต่อร้ายแรง แล้วให้ไปรักษาตัวที่บ้าน และอย่างไร มันก็ติดกันไปทั้งหมู่บ้าน โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสาน แถวบ้านตน ส่วนผู้ป่วยนั้น สีเหลืองและสีแดง วันนี้ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับรักษา และเมื่อลงปอดก็ไม่มีเครื่องช่วยหายใจ ทำให้เกิดการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วจะมาบอกว่าโควิดไม่อันตรายได้อย่างไร คุณยุทธพงศ์ยังกล่าวด้วยว่าอีกทั้งตัวเลขการตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ และ เอ ที เค ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อวันละประมาณ ห้าถึงหก หมื่นคน อีกทั้งรัฐบาลก็ไม่กล้าตัดสินใจที่จะกู้เงิน ต่อทั้งที่มีการขยายเพดานเงินกู้แล้วร้อยละหกสิบเป็นร้อยละเจ็ดสิบวันนี้ถือเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารพลเอกประยุทธ์สามารถใช้อำนาจ ออกเป็นพรกเงินกู้ได้เลยแต่เมื่อสภาเปิดรัฐบาลก็นำร่างใหม่เพิ่มเติม เข้าสู่การพิจารณาของสภาและต้องมีการโหวตลงคะแนนซึ่งก็มั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มั่นใจเสียงในสภา ถึงยังไม่กล้าทำอะไรในขณะนี้ขณะเดียวกันสถานการณ์ของโควิดหนักสถานการณ์ทางเศรษฐกิจก็หนักยิ่งกัน น้ำมันแพงค่าไฟฟ้าเดือนเมษายนจะขึ้นเป็นยูนิตละสี่บาทแต่มาตรการที่รัฐออกมาก็ยังไม่เห็นมีอะไรวันนี้ตัวเลขผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รายและที่น่าตกใจก็คือจำนวนผู้เสียชีวิตขณะที่รัฐบาลทำเหมือนทองไม่รู้ร้อนประกาศเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยหย่อนมาตรการลงก็ยิ่งจะทำให้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หนักขึ้นไปเรื่อยๆอีกทั้ง รัฐบาลไม่มีมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของโควิดเลย นายยุทธพงศ์กล่าว